วิธีการที่สอบองค์ครูบาอาจารย์ว่าเราจะมีเทพ มีองค์ไหน มีเทพฮินดูเทพไทยเทพนู่นนี่นั่นนะคะ วิธีการทำเนี่ย เวลาเลือกเนี่ย อย่างที่ครูบาอาจารย์สอนอาจารย์มาเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ คนที่มีองค์เนี่ย เวลาเขามาหาเขาก็จะมีอาการแบบว่าเหมือนลูกบอลน่ะ ทุกคนจะแย่งกันลงหมดเลย สมมตินะตัวอาจารย์เป็นลูกบอลนะ มันก็เด้งดึงเด้งดึง คนนั้นก็จะแรนดอมลงมาลงมาลงมา 4-5 องค์จะแย่งกัน ทีนี้ต้องใช้วิธีการนะ ก็มันอาจจะมีคาถาบางบทซึ่ง ไม่สามารถที่จะบอกในไลฟ์นี้ได้นะคะนะ คือคนที่เป็นองค์ครูอ่ะเขาจะเป็นคนจุดธูปนะ 32 ดอกนะคะ เพื่อที่จะอัญเชิญเหล่าเทวดาเนาะ สวดบทชุมนุมเทวดา แล้วก็จะมีคาถาบางบทนะคะ ที่ จะสวดลงไปในกลางกระหม่อมของคนที่มาเช็คองค์ครูเนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะให้ตัวของคนที่มีองค์อ่ะ
ครับ
จุดเหมือนกันอีก 32 ดอก เพื่อเปิดอาการ 32 นะแล้วคือพอเปิดอาการ
อืม ครับ
32 เสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยเทวดาที่ก่อนหน้านี้เขาแย่งกันลงปุ๊บปับปุ๊บปับเนี่ย แล้วเรารับไม่ได้ ตัวเราจะมีอาการเหมือนลูกบอล บางคนก็ ชักมั่ง บางคนก็ร้องไห้มั่ง บางคนก็แบบมึนหัวมั่ง
อืม แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
บางคนก็หัวเราะมั่ง อาการของแต่ละองค์หรือเทวดาที่จะมาเนี่ยไม่เหมือนกัน พอเราจุดธูปปักปึ้งเนี่ยนะ คนที่จุดเนี่ย ใครเหมือนเทวดาเขาจะตกลงกันเลย
ครับ
เทวดาเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยเริ่มแล้ว ก็จะลงได้เลย สมมติว่าแบบว่าคนคนนั้นนะ เหมือนกับว่าบุญเขาเลเวลถึงเทวดาระดับนี้แล้ว
อ่าครับผม
นะ เทวดาองค์นั้นเขาจะตกลงกัน ก็จะลงเลย จะลงได้เลย โดยจากที่เป็นองค์ครูที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งครูคนนี่แหละ เป็นคนที่ทำพิธีกรรมให้
ครับ
นะ ก็จะลงเลย พอลงเสร็จปุ๊บคนที่ลงคนแรกนั่นแหละเขาเรียกว่าองค์ประธานของคุณ
อืม
เสร็จแล้วองค์รองก็จะอยู่บ่าซ้ายกับบ่าขวานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ องค์ที่เป็นองค์ประธานคือองค์ใหญ่สำหรับตัวคุณ เขาจะมาเป็นประจำ ส่วนองค์รองที่อยู่บ่าซ้ายบ่าขวาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมายืนตรงนี้นะคะ <laughs> นะ
ครับ
โหเขาจะอยู่ห่างเราเกิน 16 โยชน์อีก เทวดาองค์ใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ 16 โยชน์
แต่ว่าพลังเขาว่ามันมหาศาลไง แรงบุญของท่านจะเยอะมาก
ถ้าท่านใกล้เรามากๆเราน่าจะไม่ไหวนะอาจารย์ธาตุไฟในตัว
ตาย ถ้าเกิดว่าคนนั่งกรรมฐานมากๆ จะสามารถรองรับองค์เทวดาใหญ่ๆได้ แต่ถ้าอย่างท่านเราท่านที่แบบไม่ชอบถือศีล บางคนสักยันต์มาก็ยังกินเหล้า ยังไปปาร์ตี้ยังเฮฮาไม่ถือศีล5ศีล8นี่นะ ถ้าเวลาเทวดาลงปุ๊บนี่นะ เวลาท่านถอดออกบอกแล้วไงตัวเราเหมือนลูกบอล
ครับ ครับ
ก็ส่วนหนึ่งเราก็เป็นหลักไง ท่านก็ยันขึ้นไป ถ้าเรานั่งสมาธิกรรมฐานดีนะ เราจะนั่งนิ่งเลยเหมือนเรานั่งสมาธิแล้วท่านก็ค่อยๆถอนจิตออกไปคือไม่ส่งพลังมาเพิ่ม
ครับ อืม
ประมาณนี้แต่ถ้าสังเกตดูดีนะถ้าใครไปงานพิธีอะไรหนึ่งในเนี้ย100คนเนี่ยจะต้องเคยมีไปงานพิธีแบบนี้อยู่แล้วไหว้ครูเนี่ยก็จะมีแบบมาลงมาลามเสร็จแล้วพอองค์ออกใช่ไหมก็หงายท้องตึงไปเลยเคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นครับอาจารย์
แบบหงายท้องกระโปรงเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบนั้นน่ะแสดงว่าเขาลงไม่เต็ม
อืม
แล้วเขาก็นั่งสมาธิไม่ถึงขั้น
ครับ
ของแรงบุญของเทวดาที่ส่งพลังมา
ที่ส่งอ๋อ
พอเวลาท่านไปก็ต้องยันเลยหงายท้องเลยนะบางคนหัวฟาดตึงเลยแต่ว่าเทวดาท่านจะรักษากายสังขารไงหัวถึงไม่โนไม่แตกไม่เจ็บ
ครับ อ่าครับผม
เหมือนท่านก็มารองรับ
เพราะว่าท่านก็ต้องใช้กายสังขารเพื่อต่อบุญเหมือนกัน
ตรงนี้ส่วนหนึ่ง ใช่สร้างบุญบารมีใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ที่เห็นในสังคมทุกวันนี้มันเป็นการเข้าใจผิด
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับคุณแม
นะคะ อันนี้
่
อยากบอกทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ทั้ง100คนถ้าคนที่นั่งสมาธิกรรมฐานถึงแล้วเดินทางสายบุญแล้วมีเทวดาลงเนี่ยนะ เราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยสมมุติว่าสายพญานาคลงเนี่ยปุ๊บนะ
ครับ
เลื้อยไปเลย เลื้อยนี่ยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าเลื้อยแบบไหน
หมายถึงว่าท่านทำอะไรกับกายสังขารเราเราก็จะไม่รู้100%
ไม่รู้เลย ไม่รู้
ครับ
ไม่มีทางรู้เอามีดกรีดก็ไม่รู้อาจารย์เคยมาแล้ว
ครับ
ไม่รู้นี่เคยไปบวชนะอันนี้ขอเล่าเป็นวิทยาทานให้ฟัง เคยไปบวชที่วัดป่าแล้วคือเราจะต้องทำวัดเช้าวัดเย็นใช่ไหมคะก็จะมีแบบเหล่าพญานาคเหล่าอะไรอะแล้วก็ลองลงไปก็จะนั่งข้างล่างศาลาอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นชีเราก็นั่งต่อจากพระใช่ไหมคะเนี่ยเราก็บวชแล้วเราก็จะมีคนมานั่งต่อหลังเราในโลกวิญญาณเขาจะมาเลยนะขึ้นมาจากน้ำเลยเพราะวัดนั้นอยู่ท่าน้ำนะ
ครับ
เสร็จแล้วผลสุดท้ายครูบาอาจารย์ของอาจารย์อะที่เป็นสายพญานาคนั่นแหละ
ครับ
แต่ไม่รู้ด้วยนะว่าเป็นปู่มุจลีหรือเป็นปู่พัทุคะที่อยู่ทางฝั่งลาว
ที่ครับขอบคุณสำหรับดอกไม้ครับ
ไม่รู้ตัวเลยนะคะคือนั่งแล้วก็แบบนั่งสมาธิสมมติแล้วมันแวบนึง แค่เห็นท่านอะ แค่เห็นท่านมาอยู่ตรงหน้าแล้วทีนี้ตัวเองทำอะไรไม่รู้ แต่จิตสุดท้ายคือรู้ว่าตัวเองกำลังนั่งสมาธิเข้าฌานสมาธิอยู่
ครับ
แล้วอะไรรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้นอาจารย์
เลื้อยค่ะ คือคานไปหาไปไหว้พระประธานข้างหน้า
คือตอนนั้นอาจารย์ไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ
ไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่า
น้องๆดารากับ
ครับ
เพื่อนๆที่เป็นผู้กำกับพวกดาราไปด้วยกัน
ครับ
เขานั่งอยู่เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยไปแล้วทุกคนก็คือเงียบกิ๊บ
ครับ
ไม่มีใครกล้าพูดแล้วหลวงพ่อท่านก็รดน้ำมนต์ให้
ครับ
ไม่รู้ตัวแล้วก็คานกลับมาแล้วก็มานั่งสมาธิเหมือนเดิม
โอ้
แล้วก็ออกมาแบบไม่รู้เรื่องเลยเสร็จแล้ว หลวงพ่อท่านก็พูดว่าแบบ ท่านก็เทศเนาะเทศแบบรวมๆเพราะว่ามันจะมีโลกวิญญาณมาฟังด้วยนะ
ครับ
ประมาณนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆน้องๆดาราบอกว่าอาจารย์ เมื่อกี้อาจารย์ทำได้ไงคือแบบว่า บอกก็ไปเถียงกับเขาอีกไม่รู้ฉันนั่งสมาธิฉันจำได้ว่าฉันนั่งสมาธิฉันไม่ได้ลุกไปไหน
ครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรคือเถียงทุกคนแต่เถียงไม่ขึ้นเพราะคนนั่งเป็น10
ครับ
เขาก็เห็นเราแบบนั้นแต่ว่าพระอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรพระอาจารย์ก็เข้าใจว่าเหมือนกับว่าเหล่าเทวดาท่านต้องการที่จะมีกายสังขารอันนี้ทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าพอเทวดามาลงที่สังขารแล้วทำไมจะต้องแบบต้องลงล่ะก็ในเมื่อก็ไปไหว้เองก็ได้นี่ทำไมจะต้องมาเลื้อยไปนะแต่ในโลกของความเป็นจริงก็คือว่า โลกของเหล่าวิญญาณทั้งภูตผีปีศาจเหล่าเทวดาไม่มีกายเนื้อ
ครับ
ทีนี้คนเราถ้าเกิดว่าเป็นผีอยากหยิบเนี่ยแค่อยากหยิบอันเนี้ยก็หยิบไม่ได้เป็นเทวดาอะไรก็หยิบไม่ได้จะมาหยิบนู่นหยิบนี่เคี้ยวหมากดูดบุหรี่น้ำชาคือรสสิ่งสัมผัสมันไม่มีอยู่จริงเลยในโลกทิพย์
อืมจับ ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเราอยู่โลกทิพย์นานๆใช่ไหมเราก็อยากแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นมั่งเราก็เลยต้องมาลงนะต้องมาลงแบบใช้กายสังขารของเพื่อนๆเนี่ยแหละ ถ้าใครยิ่งปฏิบัติดีเทวดาก็จะมาจับกายสังขารดีเพราะฉะนั้น การที่เทวดาลงอ่ะ ลงแล้วคือลงเต็มคือเขาจะไม่รู้เรื่อง
อืม
มีดกรีดเนี่ยจางเคยโดนมาแล้วนะกรีดมือ
แต่ว่าพอหมายถึงว่าเทวดาถอนออกไปแล้วเนี่ยอาจารย์รู้สึกเจ็บ บริเวณที่ท่านกรีดไหมครับหรือว่า
ไม่มีเลือดสักหยดนึง
โอ้
แผลมันปิดไปเลยคือ
มหัศจรรย์มาก
อันนี้ที่โดนนี่คือโดนพระแม่กาลีนะ
อ๋อโอ้โห
โดนกรีด ท่านมาแล้วท่านใช้เลือดก็เอาแก้วรองเราคือไม่รู้ไงเราไม่รู้เราไม่มีพันธสัญญาอะไรใดๆต่อเทวดาเลยนะคะอันเนี้ยต้องบอกเพื่อนๆหนึ่งในนี้อาจารย์เชื่อว่าจะต้องมีคนที่แบบว่าเหมือนมีองค์แล้วก็เริ่มหัดลงหรืออะไรพวกนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะว่าการที่เรามีองค์แล้วเราลงเนี่ยเรามีครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเราต้องทำข้อตกลงอย่างเราไม่เคี้ยวหมาก
ครับ มีองค์ ครับ
เราต้องบอกเลยว่าหนูไม่ขอเคี้ยวหมากนะคะเพราะว่าหนูเมาหนูไม่ขอสูบบุหรี่นะคะ
อาจารย์หนูขอนิดนึงเหมือนจับเซ็นสัญญาเหรออาจารย์มีการต่อรองกันก่อน
ใช่ ใช่ถูกต้องต้องทำแบบนั้นและอีกอย่างหนึ่งห้ามใช้กายสังขารลูกไปในทางที่ผิดศีลธรรม
<chuckles> ครับ
หรือว่าทำให้กายสังขารหนูมันเจ็บปวดรวดร้าวเป็นผงเป็นแผลคือไม่เอาจะต้องทำข้อตกลงนะคะอันนี้บอกเพื่อนๆเป็นวิทยาทานนะคะอย่างอาจารย์นะไม่เคยทำข้อตกลงเลยอยู่ดีก็มาผึบผับเรานั่งสมาธิเนี่ย
ครับ
ท่านสวมเลยนะคะเวลาสวดมนต์ก็เหมือนกันน้ำหูน้ำตาไหลตัวโยกถ้าเป็นแบบนี้คือครูบาอาจารย์ท่านอยากมาสวดมนต์อยากมาปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนต้องบอกเลยว่า
อืม
หนูนะคะขออนุญาตปฏิบัติด้วยกายของหนูเองแล้วหนูก็จะส่งบุญให้หนูขอแยกนะคะจากกายทิพย์กับกายหยาบของท่าน
อ๋อ
ท่านก็จะปล่อยเราเลยแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเรามีหน้าที่แผ่เมตตาให้ท่าน
ครับ ให้ท่าน
ท่านก็ได้บุญเต็มๆท่านไม่จำเป็นต้องลงเราถูกไหม
ครับ
แต่ที่แบบว่าลงเราแล้วชอบเอามีดมากรีดใช้เลือดเราเนี่ยเราจะต้องพูดเลยว่าหนูขออนุญาตไม่ให้ท่านใช้กายร่างกายของหนูให้เจ็บปวดหรืออะไรทำนองนี้
แล้วแต่วาระ
ใช่ต้องขอคนที่เป็นต้องขอถ้าเราไม่ขอเราจะกลายเป็นว่าออกไปในแนวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แล้ว
ครับ
มันก็จะไม่ค่อยโอเค
และยิ่งด้วยสังคมสมัยนี้ด้วยหมิ่นเหม่เป็นดาบสองคม
นะยิ่ง มันหมิ่นเม ใช่มันหมิ่นเหม่ เพราะฉะนั้นต้องทำนะแต่ถามว่าที่เขาวัดแขกสีลมที่เขามาเกี่ยวขอเกี่ยวอะไรกันอะ
อ่าครับ
มันก็ไม่มีเลือดออก
ครับ
เสร็จแล้วแผลเนี่ยนะมันก็หายปิดสนิทมันจะไม่เจ็บปวดเหมือนมีดบาดแล้วมันแสบมันร้อนมันเจ็บมันจะไม่มีเลยมันจะหายเลยแชมป์ ไม่มีเสียงที่เขาแทงก้งแทงแก้มอะไรกันอะ
นึกออก โอ้โห
นั่นแหละ
หนูเห็นในงานนี้แบบสุดยอดเลยอะแบบ
ประมาณนั้นแหละ ไม่เป็นไรแล้วเลือดก็จะไม่ออก
ครับ
นะอันนี้เล่าให้เป็นวิทยาทานนะเพราะว่ามี คนถามเข้ามานะคะนะก็อยากจะให้เดินถูกที่ถูกทางแล้วก็เวลาไปตำหนักไปอะไรตรงไหนนะคะก็ดูนิดนึงนะว่าเขาสายดำหรือว่าสายขาวนะ
บางทีที่อาจารย์เล่าให้ฟังเขาทำอะไรไว้ตรงประตูอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
บางที ใช่ๆมันเป็นพุทธพาณิชย์บางทีเขาก็เอาอะไรใส่ขันเรา แบบเราไปรับองค์เนี้ย ถ้าคนที่เขาโอเคนะเขาใส่แค่12 บาท16 บาท
ครับ
แต่บางคนนี่นะที่ไม่ใช่ของจริงนะไปรับครูทีนะ30,000 40,000จะต้องทำบายศรีทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็มาเข้าพิธี บางคนน่ะทำพิธีทีนะ3
อืม
วัน 4 วันเสียเงินไปเป็นแสน
ครับ โอ้
เป็นแสนนี่คืออะไรรู้ไหมแค่ค่าพานกลวยใบตอง
ครับ
ทำพาน10อะไรนะ พานเทพพาน
พันเทพ
พรหมอะไรของเขาอ่ะ
แต่ละอ่า แต่ละพาน
คือเสียเยอะมากอาจารย์บอกว่าอย่าไปทำคือถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราแค่นั่งสมาธินะเดี๋ยวครูบาอาจารย์ที่อยู่ประจำตัวของทุกๆคนน่ะ ก็จะมาบอกเองว่าสมควรรับขันไหมสมควรปฏิบัติยังไงนะแต่ถ้าบางคนมีบุญบารมีสัมพันธ์กันกับพระเกจิบางองค์ท่านก็จะมาให้นิมิตเห็นแล้วสอนสมาธิในนิมิตเลยนะคะอันเนี้ย
อืมครับผม
อาจารย์ยืนยันได้ว่า โดยประสบการณ์ส่วนตัวพระเกจิที่มรณภาพไปในหลายๆองค์จิตวิญญาณท่านยังอยู่
ครับ อืม
เพราะว่าอาจารย์นั่งสมาธิ ก็เคยเห็นน่ะ
เห็น
เห็นหลายองค์แล้วมาสอนเรานั่งสมาธิแล้วให้วิชาเราบางอย่างด้วย
ซึ่งวิชาบางอย่างอาจารย์ก็เคยมีสอนไปในเคส
มี
สอนไปในคอร์สนั่งสมาธิที่เคยจัดมาก่อนนะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่มีแบบว่าวิชาที่ท่านให้เดินกรรมฐานเพื่อรักษากายสังขารจากโรค
ครับ
อะไรบางอย่างอะไรแบบนี้มีนะคะนะแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลนะว่าใครจะ
ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่นะอันนี้ก็เราก็ไม่ก้าวล่วงนะคะแต่อาจารย์เป็นมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่5 ขวบ4 ขวบอาจารย์เชื่อเพราะว่าเรา
แต่ละที่แต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์ก็จะมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนกัน
กับตัวเองมา ใช่ๆทีนี้เรื่องรับขันรับองค์บอกเพื่อนๆนะคะทั้งแบบเกือบ100คนเนี่ยนะคะว่าแบบให้ระวังตัวนะเพราะว่าทุกวันนี้นะคะการหากินของทุกคน คือมันอยู่ยากอะสังคมมันอยู่ยากแล้ววิธีการหากินมันเยอะมากอาจารย์ยังไม่เคยรับลูกศิษย์เลยมีคนอยากมาเรียนไพ่อยากให้มาแบบ
ใช่อาจารย์
เรื่องเทวดาเรื่องครอบเศียรเนี่ย ยังไม่รับลูกศิษย์เลยนะคะ เพราะว่าการที่เรารับลูกศิษย์หนึ่งคน เราต้องดูแลเหมือนลูกเรา อันนี้คือสิ่งที่ปู่สอนสิ่งที่เทวดาหรือพระเกจิที่ยังมีชีวิตอยู่ที่สอนอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
คือเขาอยากเป็นลูกศิษย์เรา เราต้องดูแลเขาเปรียบเสมือนลูก วิชาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มีต้องถ่ายทอดให้เขาเลี้ยงเหมือนลูก
ค่ะ
ดูแลเหมือนลูกเลยนะคะนะ ต้องคิดดีทำดีกับเขาทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ยาก แล้วบางคนเนี่ยก็ไปเจอศิษย์คิดล้างครูก็มี
อืม
ก็เยอะอีกในสังคมสมัยนี้อาจารย์ก็เลยตัดปัญหาเลยนะคะ ตัดปัญหาไม่เลยนะ แต่ถ้าใครจะเรียนไพ่เรียนได้ต้องผ่านกฎเหล็กก่อนนะที่ปู่ตั้งไว้ ยากเย็น
เหล็กจริงๆ
ยากเย็นมากนะ
<laughs> เท่าที่เคยฟังอาจารย์ตอนนี้เหลือ66คนดูแล้วอาจารย์